ค่ะ อ่า โอเค อ่ะอีกหนึ่งโพสต์ โอ้โห เก่งไหมทุกคนเก่งไหม เดี๋ยว เขาแค่ยืนถ่ายรูปก็เก่งแล้วเหรอ ไม่ต้องทำอะไรก็เก่งใช่ไหม ทุกคนอย่าลืมติดแฮชแท็กนะ แฮชแท็ก เอ็น วาย เจ crazy อ่า อยากให้ติดตามนะคะ ทุกๆคอลเลคชันของนิยมยีน บอกเลยว่าตอบโจทย์ความทันสมัยในการสวมใส่ อย่างแน่นอน เชิญค่ะ อ่า ชื่นใจกันไหมทุกคน ชื่นใจไหมเดินรอบเลยทีเดียว น่ารักมากๆอ่าเหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมคะ เดิน
ไม่เลยครับ
ไม่เหนื่อยเลยครับ
ไม่เหนื่อยเหรอคะอ่ะไม่เหนื่อยงั้นไปอีกรอบหนึ่ง <laughs> หยอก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 นะคะ เอาล่ะก่อนที่จะถึงช่วงสุดท้ายนะคะ อยากให้พูดถึงนะคะ ความรู้สึกในวันนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ฝาก เอฟ ซี ของเรานะคะสำหรับงานในครั้งนี้นิดหนึ่งพี่ไบร์ทก่อนเลย
ครับผมก่อนอื่นอย่างแรกเลยก็ต้องขอบคุณทางนิยมยีนนะครับที่แบบเชิญไบร์ทมาแล้วก็พาเวลมาด้วยนะครับแล้วก็เออแล้วก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยนะครับทั้งแฟนๆของแฟนคลับของไบร์ทแล้วก็ของพาเวลด้วยนะครับที่แบบมาหากันมาเจอกันวันนี้นะครับแล้วก็ฝากนิยมยีนด้วยนะครับผมก็สามารถไปเรียกช็อปได้ตามเอ่อห้างสรรพสินค้าชั้นนำเออห้างสรรพสินค้าชั้นนำทุกทั่วทั่วทุกที่เลยนะครับผมก็อย่าลืมไปเลือกซื้อเอ่อชุดยีนเท่ๆมา mix and match กันนะครับ
อ่าน้องพาเวลด้วยค่ะ
ครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณกันนะครับ ขอขอบคุณแล้วก็ขอบคุณแฟนๆด้วยนะครับ ที่มาหาวันนี้แล้วก็ ฝากเนื้อฝากตัวแฟนๆของพี่ไบร์ทด้วย
ฝากด้วย ฝากฝากแล้วกันอะไรกัน
วันนี้ วันนี้เรามา trade กัน
มาช่วยกันมาช่วยกัน
มา make friend มา make friend อ่ะก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่มาหากันเยอะขนาดนี้ก็ไม่ไม่คิดเลยว่า
ค่ะ
ใช่จะเจอทุกจะเจอทุกคนเยอะขนาดนี้อะไรอย่างนี้
งะ ใช่ตื่นเต้นมากๆวันนี้
ค่ะ
แล้วก็เอ่ออยากจะฝากแบรนด์นิยมจีนด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณที่เชิญพวกเรามาทั้งสองคนเลยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ค่ะฝากผลงานนิดนึงมีอะไรให้ติดตามยังไงกันบ้างตอนนี้
ขอบคุณครับ เออของไบร์ทนะครับก็จะมีเออซิงเกิลนะครับชื่อเพลงว่าฝันดีนะครับก็สามารถฟังได้ทุก streaming platform นะครับหรือว่า YouTube ก็ได้นะครับแล้วก็เอ่อช่วง สิบเจ็ด ธันวาคมนี้นะครับก็จะมี Special อี พี นะครับของหอมกลิ่นความรักครับผมขอบคุณครับ
น้องพาเวลเหรอคะ ฝากผลงานเลยค่ะ
ครับ ตอนนี้ก็ขอฝากผลงาน Pit Babe The Series นะครับ เฮ้ยคุณเคยดูเปล่าเคยดูเปล่าพอเห็นบ้างไหม
เดี๋ยวผมจะไปตามติดตามดูครับผม ช่วงนี้ผมทำงานเยอะมาก
ครับยังไงก็ฝาก Pit Babe The Series ด้วยครับ ฝากเอ่อพี่เบฟไว้ด้วย แล้วก็ใครที่สนใจไม่เคยดูเนี่ยเอ่อไปดูทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับ ทุกสาเอ่อทุกวันศุกร์สามทุ่มสิบห้านะครับ แล้วก็ดูเวอร์ชัน uncut ได้ที่ อาชีครับผม
อ่า เอาล่ะทุกคนมาสู่ช่วงสุดท้ายนี้แล้วนะคะ ใครที่อยากจะสวมใส่ยีน แล้วดูดีเหมือนยีนไอคอนทั้งสองคนของเรา ต้องสวมใส่แบรนด์
Yes
สุดยอดมาก ๆ ค่ะ ขอบคุณทั้งสองท่านด้วยค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณค
ะ
ขอบคุณครับ
รับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ไบร์ทและน้องพาเวลนะคะเดี๋ยวให้น้องไปพักผ่อนส่วนสื่อมวลชนค่ะ เดี๋ยวเปิดให้สัมภาษณ์นะคะ ที่ด้านหน้า backdrop ค่ะอีก